ย่อยอยอ อะไรแป๊บหนึ่ง
มาเลยมาเลย วันนี้วันนี้เราจะพามาร้านอะไรนะเมื่อกี้เราท่องกันละบัต
บัตบัต
บัตตน
บัตตุน
บัตตนเป็ดย่างวันนี้เขาเพิ่งเปิดใหม่เนาะ
อ่า ใช่เป็นของใครเป็นของใคร
เป็นของร้านอายูซูชิ
ใช่เพราะติดกันเลยก็จะอยู่ติดกับร้านอายูซูชิเลย
อ่าติดกันเลย วันนี้ดูเลยสวยมากสวยมาก
อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอก่อนนะโอเคโอเค
ฮะถ่ายวิดีโอไงเธอถ่ายอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ถ่ายอยู่ไปเลย
โอเคมามามาดูเลย มาแล้วเนี่ย Admin Cha กำลังอยู่เนี่ย
นี่นะคะร้านก็น่ารักมาก อ่ะอ่ะถ่ายเดี๋ยวถ่ายวิดีโอนิดนึงกันคนนี้เป็นใครคะ
หนูเป็นเจ้าของร้าน The Beef Yum ค่ะ
อ๋อโอเค
โปรโมทร้าน
อ่ะ
อ่าฝากร้าน The Beef Yum ด้วยนะคะ จะมีพวกอ่ายำแล้วก็พวกเนื้อกระทะร้อนนะคะ ที่เป็น signature นะคะ
อ่าเดี๋ยวดู
เนื้อกระทะเสือร้องไห้อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ร้านจะอยู่ติดกับร้านอ่าไอซูชิแอนชาบูค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์คนนี้ด้วยนะ
ติดกันเลยสามห้อง
คนนี้เป็นใครคะคนนี้เป็นใครแนะนำตัวเองนิดนึง
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เป็นเจ้าของร้านอายูค่ะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะแล้วแล้วก็คือเป็นเจ้าของร้านนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ร้านบัตตุนเป็นด้วยค่ะ
อ่า
ก็คือ
บัต อ่านว่ายังไงนะคะ
บัตตุน
บัตตุนเป็ดย่าง
บัตตุนเป็ดย่างค่ะ
อ่านี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้านวันนี้เปิดวันแรกนะคะ เมนูเด็ดของเราก็จะเป็นเป็ดย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเมนูเป็ดย่างแต่อย่างก็คือ
ก็เหมือนกันว่า
signature เลยก็คือเป็ดย่าง
ก็
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กับเจ้าของร้านเนาะใช
อ่าน้อง่แนะนำตัวนิดนึงให้น้องเขาแนะนำตัวนิดนึง
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ อาอายูนีไทยสนิทนะคะ เป็นเจ้าของร้านอายูแล้วก็มาเปิดร้านบัตตุนเป็ดย่างอีกร้านหนึ่งติดติดกับร้านอายูซูชิแอนชาบูเลยค่ะ
อยากให้น้องย้ำอีกนิดนึงว่าอ่านออกเสียงว่าอะไรนะ
อาอ่านออกว่าบัตตุน
อ่าจะ
อืม
บัตตุน
ได้มาตรงกันนะ
บัตตุน
เป็ดย่างบัตตุน
อ่าบัตรนะ
แต่ว่าภาษาไทยอาจจะเขียน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งแปลเป็นภาษาหลักถูกปะ
แล้วมันออกเสียง
ใช่ค่ะหมายถึงเป็ด
หมายถึงเป็ดอ่าโอเคโอเค
หมายถึงเป็ดค่ะ ก็เลยอยากจะให้แบบคล้องจองกับบ้านเรานิดนึงก็เลยอ่ะเอาบัตตุนดีกว่า
อ่าอ่ามาอ่ามานั่งเลยมาเลย
อ่าเอานี่นี่ อันนี้นะคะคนสำคัญนะคะนี่คนสำคัญเลยคนนี้ นี่นะคะ นี่ตอนนี้อาหารมาตรงหน้าแล้วนะคะ
นัสดาแกน่ากินมาก แล้วมาเห็นว่าจะจะวางขายจริงจังละ
อ่ะสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์มาเลยความเป็นมายังไง
เมื่อกี้เธอบอกว่าอะไรนะเหมือนกับใครทำนะ
เหมือนย่าทำแบบสูตรโบราณใช่ไหมมาเนาะอืมใช่
เออ อืม น่ากินมากนะแกน่ากินมาก ก็คือจะขายเป็นจานๆหรือว่าจะขายเป็นชุดหรือว่าขายเป็นยังไงอะสดาแกเนี่ย
ซีดาแกก็คือขายเป็นชุดแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ก็จานหนึ่งเป็นชุดแบบนี้
อ่าชุดหนึ่ง
ซาเต้ด้วยใช่ไหม
ไม่แน่ใจประมาณนั้นแหละประมาณสี่
ราคายังไม่ตั้งหรือซา เตด้วยสาเต้น่ากินมาก
ซาเต
ซาเต้ใช่
ซาเตจริงๆเป็นข้าวนะคะแต่ว่าพอดีเมื่อกี้ข้าวหมด
อ๋อมีให้เลือกก็คือถ้าจะขายก็คือเป็นนาซิกาเป๊ะใช่ไหมอ่าใช่ใช่
ก็เลยเอาขนมปังให้ก่อน ใช่ใช่ใช่เป๊ะเลย
แล้วถ้าเกิดเขาจะเอาขนมปังแบบเนี้ย
ก็จะใส่ไม่สองอย่างก็สองอย่างเลยใส่สองอย่าง
อ่าดีดีเพราะบางคนก็เนาะ บางคนอาจจะไม่ชอบนาซิกาเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยไงใช่น่ากินมากเดี๋ยวจะให้ดูนะเป็นแบบสูตรโบราณแท้ๆเลยนะ
ค่ะ
สูตรโบราณข้างบนมันต้องมีซามา
มี มีซาม่าคนสมัยนี้ทำไม่มีซาม่าแล้วอืมแล้วก็นาซิต้องเป็นนาซิที่แบบว่าเนี่ย
อ่า
ข้าวกล้อง
เม็ดก็ใช่
อ่า
ผสมกันมีพริกให้อะไรอย่างเงี้ย
กล้องนิดนึง
ใช่ Apa tu nak eh admin ni telur liu go go back tu lah.
เออ คือคือคือน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อกกันมาพี่แต่ว่า
กินก่อนลองกินก่อน
Hmm, tapi nak
แล้วอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็ดพอดี
อ๋อนี่เขาหั่นให้แล้ว
อันนี้เป็นตัวหมด
อ๋อ
เป็นตัวไม่ทันก็เลยแบ่ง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 กันเพราะว่าเมื่อกี้
ใช่
แต่
อืม
แบ่งมาชิ้น
อร่อยอันนี้ชิมหลายรอบแล้ว
ปัตตุนาบุก็แบบจะเปิดก็คือหมายถึงว่าพรุ่งนี้ก็คือลูกค้าได้มากินเลยใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค ว้าว
แล้วจริงๆก็คือร้านเนี้ยเห็นบอกว่าจริงๆก็คือติดแอร์
ติดแอร์ติดแอร์
แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ไม่ทันใช่ค่ะ
อืม
อีกประมาณสิบติดแอร์อย่างเดียวแล้วค่ะ แอร์อย่างเดียว
อ่า Ambil ambil hari dulu, ambil hari dulu.
ช่างเราไม่ว่างไงก็เลยอืมเปิดก่อนไม่ว่างเพราะไม่ว่างตลอด
โอเคเดี๋ยวเรากินกันก่อนเนาะอะไรเงี้ย
อยากจะให้ชิมก่อน
อ่าชิมก่อนแล้วค่อย
อ่าเดี๋ยวชิมชิมก่อนโอเค
ร้านบัตตุนเป็นร้านเป็ดย่างค่ะบัตตุนเป็ดย่างค่ะ
ว่าบัตตุนนะคะ
ทั้งสองร้านก็คือของเราหมดเลย
ใช่ค่ะ
จะเอาเงินเก็บไว้ที่ไหนอ่ะ อายุนี้ก็ขายดีขายดีแล้วเนาะ
ดีแล้วค่ะ
แต่เขาทำอร่อยหมดเลยนะคุณภาพก็โอเคมาก
จริงแล้วอายุซูชิก็เปิดมานานมากแล้วด้วย
สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีนะ
แต่ก็คือคงทนถาวรเพราะว่าคุณภาพ
เป็นไง เราไปแต่ร้านที่แบบเมื่อคืนก็สิบปี
อ่าอ่าอ่าเราเราเราเล่นร้านเก่าๆเพราะร้านเก่าๆสู้ร้านใหม่ไม่ได้อะ
ร้านนี้ก็สิบปี ใช่ อือฮะ
หมายถึงไม่ใหม่ไม่ได้ได้เรื่องโซเชียลอ่ะ
อืมใช่
ค่ะ
แล้วก็จุดเด่นละบอกเลยค่ะว่าจุดเด่นของร้านเราเนี่ยเราจะเน้นขายอะไร
อ่าก็คือแรกๆคือตั้งใจว่าจะเป็นเป็ดย่างเป็นเป็ดย่างอย่างเดียวก็คือเป็นสูตรของของแม่เองแต่ทีเนี้ยด้วยความที่แม่อะค่ะเก่งเรื่องอาหารพื้นบ้าน
อืม อืมอืมเสียดายเนอะเสียดายฝีมือ
ก็คือ ที่ที่ที่บ้านก็จะได้กินก็คือวันลายออย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เลยว่าตัดสินใจว่าให้แม่ทำขายเสริมด้วยดีกว่าเพราะว่าอ่าลูกค้าบางคนก็ไม่ทานเป็ดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเออมามาทำเป็นอาซิดาแกงข้าวยำแล้วก็ซาเตดีกว่าเพราะแม่เก่งอยู่แล้วอันนี้ก็เลยทำขายเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่ อืม อ่าก็เลยทำ
แม่บอกพวกนี้มีนาซีเลมอนด้วย
อ๋อพรุ่งนี้มีนาซิเลมอนด้วยใช่ค่ะ
อืม อยากให้น้องบอกนิดหนึ่งว่ามานั่งร้านไหนก็สามารถสั่งทั้งสามร้านมามาที่เดียวกันได้อ่าเขาจะได้รู้
อ๋อ ได้ได้ค่ะ อ่าถ้า <coughs> ถ้าลูกค้าอยากทานแบบร้านเป็ดแต่ว่าอยากกินชาบูด้วยก็สั่งได้ด้วยนะคะคือของที่ร้านนะคะจะมีอยู่สามร้านทั้งหมด
อืม
มีร้านอายูชาบู แล้วก็ร้าน The Beef ยำแล้วก็ร้านบัตตุนค่ะ ก็คือสามร้านเนี้คือสามารถออเดอร์อาหารได้หมดทุกร้านเลย อยากทานร้านไหนก็
นั่งตรงไหนก็ได้
นั่งตรงไหนก็ได้
นั่งร้านไหนก็ได้
ก็คือแจ้งพนักงานได้เลยค่ะ พนักงานจะจัดการให้ทุกอย่างเลย
สามแบบสามสไตล์พา
สามแบบ
พาแม่มากินนัสดาแก
ใช่
เหมือนไปห้างเหมือนไปห้างเหมือนไปศูนย์อาหารเหมือนไปห้างเหมือนไปศูนย์อาหาร
ส่วนลูกมากินชาบูอะไรอย่างเงี้ยไหมอ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
มีครบทุกอย่างเลยค่ะ
อืมในที่เดียว
อยากกินแบบไหน
พาโต๊ะพาแม่อยากกินตาแกก็ได้กินน้ำตาแก
ใช่
ใช่
หลานอยากกินอาหารเกาหลีเกาหลีก็อร่อยนะวันนั้นพี่มากิน
เกาหลีอะคะกินเป็นเป็น
ใช่
พี่กินอะไรอ่ะพี่กิน
ข้าวมิมบับปะ
ข้าวมีแบบเสร็จแล้วก็อีตัวซุปอ่ะซุปอะไรนะ
ซุปซุปกิมจิ
จริงอร่อยมาก
กิมจิมาหมักเองค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
อร่อยมาก
ใช่ค่ะกิมจิมาหมักเอง
ตายแล้ว
ยังจะลองอร่อยมากจริงอ่ะเออ
มา อะลู มา
กิมจิมาหมักเอง
กินแล้วแบบว่า
เพราะว่า พอเวลาไปซื้ออะแบบ
เวลามาเราจะเราจะมากินแต่ชาบูอะไรแบบนี้ไง
บางทีมันไม่มีฮาลาลนะคะเพราะว่าพยายามหาทุกอย่างที่เป็นฮาลาลที่หมดเลย
คือมัน วันนั้นกำลังสั่งไงเพราะว่าหลานอยากกินไง
ใช่
ซุปซุป
ใช่
ใช่
กิมจิมาหมักเองเหรอ
หมักเอง
อะลูบานาบาโก
อร่อยมาก
โอ้โห
ไม่เขาอยู่เหมือนแม่พี่
เออ
บุคลิกหน้าตาเหมือนแม่พี่เลยอ่ะ
ไม่จริงๆจริงๆอะไม่กล้าเรียกมานะมาเพราะเพราะเขายังดูสาวมาก
เขาอยู่บุคลิกเหมือนแม่เหมือนแม่แม่ก็อยู่อย่างเงี้ย
เออ
ทำเป็นทุกอย่างเขาตัดผมตัดเสื้อบอกแล้วไปอยู่เหมือนแม่
จริงตัดผมตัดเสื้อ
เออจริงเหรอ
พี่ เออก็คือแม่เหมือนแม่
เก
เก่งนะ
พี่เลย
๋ๆผู้หญิง
เนี่ย
ตัดเสื้อเสื้อรายโยยังไม่เคยตัดเลยนะ
เก่งค่ะผู้หญิงเก่ง
จริงเหรอ
พอมาเปิดร้านอาหารเนี่ยค่ะ ก็คือจำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องไปตัดที่อื่น
อ๋อไม่มีเวลาแล้ว อาลูเป็นสาวสตรองค่ะสาว
ตัดสตรองจริง
เขาอยู่เหมือนแม่พี่
เก่งค่ะ
เก่งทุกอย่าง
พี่ถึงบอกว่าพอเห็นปุ๊บตอนนั้นพอพอพอเจอเนี่ยก็โทรไปคุยกับแม่ว่าแม่มีคนเหมือนแม่ด้วยอ่ะ
<laughs>
อยู่เหมือนแม่เลยก็เลยบอก
เดี๋ยวกลับกลับเอาไม่กลับไม่อีกไง ปลาปลาไม่ปลาไม่ได้ใส่เมื่อกี้ เดี๋ยวมาไปเอาไม่ได้ไปเอาไม่ได้
นั่งนั่งก่อนไม่เป็นไร
ยอมยอมนั่นเลย
เหนื่อยจัง
ยอมคือแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
อืม
คืออยากทานอะไรบอก ทำได้เลย
น่ารัก
คือใจเราแบบว่า
เดี๋ยวมีความสุขที่แบบได้เห็นลูกๆหลานๆได้กินอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ ก่อนที่เปิดร้านอาหารอ่ะคือทุกเย็นต้องกินอาหารที่บ้าน จะไม่กินข้าวนอกบ้านเลยใช่ใช่ค่ะต้องกินข้าวที่บ้านยอจะเป็นคนทำกับข้าวทุกอย่างทุกอย่างเลย
เป็น fix เลย fix เลยต้องมากินกลับมากินที่บ้าน
อืม
ทำกับข้าวที่บ้านแต่พอมาเปิดร้านอาหารปุ๊บก็มานั่งกินที่ร้าน
มานั่งกินที่ร้านแล้วจะได้ดูแลกิจการไปด้วย
ตัวใครตัวมันเลย ใช่ค่ะ
โอ้ใช่แล้ว ร้านขนาดนี้
ก็คืออยากกินอะไรก็แค่บอกว่าเออวันนี้อยากกินนี้นะ แม่ก็จะทำให้เลย
อร่อยไม่อร่อยก็คือการันตีระยะเวลาในการเปิดร้านอายุซูชิก็สิบปีแล้ว
ใช่
ถือว่าน่าจะเป็นร้านชาบูร้านแรกๆของนาราเลยมั้ง
ใช่ใช่
ใช่ค่ะร้านชาบูร้านแรกเลยค่ะ
ใช่ไหม อืม
อาหารร้าน
เออร้านร้านร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้เป็ดนะคะกำลังชิมอันนี้เป็นครั้งแรกของชานะเพราะพี่หนึ่งมาจิกมากินบ่อยแล้วใช่ไหม
พี่กินมาแล้วแล้วพี่ก็บอกพวกพี่แล้วว่าอร่อย
นี่ อันนี้ก็จะหั่นบางๆแบบนี้นะแล้วก็ราดซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
ลองชิมไปดู
ได้อยู่แล้ว
เราจะไม่ถามตอนเต็มปาก ต้องดูเอาเยอะ
เป็ดก็อร่อย
อันนี้เป็ดแข็งหน่อยนะคะรู้สึกว่าจะแข็ง
ไม่ไม่กำลังพอดี
มันพอดีแล้วนะ หรือว่าอย่าโดนอากาศ
ลม
อร่อยนิ่มมากไม่แข็งเลยไม่เหนียว
ร้านกินไปนะ
น
จริง
ี่นะ ใจเย็นนะซอสมีความเป็นแบบ
อร่อย
จะบอกหม่าล่าก็ไม่ใช่แต่มันจะมีเผ็ดแบบ
ตอนที่มาเป็นตอนที่มาเป็นตัวอร่อย
นิดนึง
เผ็ดแบบไม่เผ็ดมากอ่ะ
เป็นตัวอร่อย
เนาะเป็นตัวอร่อย
เผ็ดแบบเผ็ดกำลังดีบางอย่างถ้ามันเผ็ดเกินอ่ะมันจะทำให้เนื้อเป็ดอ่ะมัน drop
ไม่เป็นตัวอะไรเพราะเรา เออเป็นตัวอร่อย
ซอสอร่อย
ซอสอร่อยนะ
มันจะเป็นงานเป็ดเดี๋ยวก็โอเคนะ
เยอะต้องกินแบบเป็นตัวเป็นตัวบิหานี
จริง
อาบิ
ไม่ได้เอาอกมาให้ก่อน
อ๋อ
โอ้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ปลาทูเป็นเป็นตัวนี่คือขายยังไงอ่ะถ้าเป็นตัว
ตัวหนึ่งสี่ร้อยสาม
ตัว
เบริ่มเทิม
สี่ร้อยสามก็คือได้กินได้ทั้งครอบครัวไงใช่ไหม
ตัวใหญ่ใหญ่มาก ครึ่งตัวก็ครึ่งตัวก็
มาหลายคนก็โอเคเลยนะ
สองร้อยสาม
สามสี่คนกินได้ครึ่งตัวสี่คนกินได้อะ
อืม
เบริ่มเทิมเลยอ่ะ
ได้นะ
คือชาอร่อยมากนะที่ร้านแต่เราไม่ได้เน้นแบบขายชาไง
อ่าเข้าใจห้องสั่ง
ก็อยากเขาก็มีสั่งไอ้นู่นนี่แต่ชาเย็นชาแต่ตาเย็นนี่อร่อยมากชาอร่อยมากเลยชา
ตอนนี้ก็ยังมีแล้วถ้าไม่มา
มีมีมีนานแล้วลอง
สั่ง หมี่ปีนังเนี่ยก็อร่อย
อ่า
อืมหมี่ปีนังเนี่ยอร่อยแล้วก็กินทุกวันแม่ก็ไปก็ไปกินชอบไปกินแล้วก็ชานี่ก็อร่อย
ปีนัง ปีนังก็ทำเป็นลาโซปีนัง
โอ้อร่อยมากแล้ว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 ก็ชอบกินแต่ตอนเนี้ยพ่อครัวจะเสียชีวิตรู้ยัง
นี่ชอบเป็นเป็นคนชอบ อ๋อไม่ไม่รู้
ครัวยังไม่อร่อยเลยเดี๋ยวนี้
โอ้
ท้ายนี้นะคะยังไงก็ขอฝากกับร้านใหม่แห่งนี้ด้วยนะคะกับร้านบัตตุนนะคะซึ่งอยู่ติดกับร้านอายูซูชินะคะหาไม่ยากเลยอยู่ตรงเส้นบายพาสอำเภอเมืองนราธิวาสนะคะใครที่เป็น เอฟ ซี ของเป็ดย่างนะคะแล้วก็เป็นเป็ดย่างฮาลาลนะคะแนะนำเลยนะคะให้ลองมาชิมกันที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะทั้งในเพจนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ค่ะขอบคุณค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ